สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Need for Speed Heat โดยการเอาเจ้า Lambo ตัวนี้มาแต่งเป็นน้อง Yae Miko ในเกม Genshin Impact นะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฝนตกด้วย เริ่มแต่งกันเลย
Okay.
น้องยาเอะต้องแบบเบิ่มเบิ่มเหมือนน้องไรเดน นี่ข้างหลังยังเป็นไรเดนอยู่เลย เราจะเปลี่ยนเป็น Yae Miko มิโกะ เอาแค่นี้ก็พอ อ่า มิโกะ สีชมพูด้วย ชมพูเดียวจัดไป เอาแบบนี้ดีกว่า น้องยาเอะต้องเน้นสีชมพูเยอะๆ งั้นเอาตัวที่มีสีแบบนี้ นี่ ลดเหลี่ยมสันลง หรือว่าจะเอาแบบปึ้มปึ้ม ตัวนี้ เออเอาปึ้มปึ้มไปเลย โวเทค ก็ดูเท่ดีนะ เอาโวเทคนั่นแหละ คือเราจะเน้น สีชมพู โอ้โห ใหญ่ขึ้น เบิ่มเบิ่ม
Okay.
เอานี้ก็ได้ ปากเล็กปากใหญ่ น้องเขาต้องยิ้มเก่ง นี่ อันนี้ยิ้มอยู่ ไม่รู้เกี่ยวไหม คาร์บอน ไม่รู้สายไป ที่ดูดอากาศ เอาเรียบๆไปเลยแล้วกัน ได้เวลาเปลี่ยนแม็ก เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน อื้อหือ สวยงาม อีแต่ตัวนี้มันน่ารักดีนะ <laughs> เอ๊ะ ต้องเน้นสีชมพู สีชมพู ประมาณนี้ ข้างในก็ชมพูด้วย เจ็ดสิบสี่ จำได้ อ๋อ ตัวนี้ หกสิบห้า สมองกลับ Let's go ยางจำได้ ลืมเปลี่ยนตัวนี้นะ แล้วเราก็อย่าลืม อ๋อ นี่บัมเปลี่ยนแล้ว นี่น้องใหญ่ต้องแบบนี้ อื้อหือ เอาแบบมีไฟดีกว่า เท่ดี เปลี่ยนสีครับผม โอ้โห แต่อยากได้แบบนี้อะ อันนี้แหละ น่าจะตัวนี้แหละ ที่มัน work อะ โอ้โห เอาไม่เป็นไรได้อยู่ เอาตัวนี้แหละ ได้เคียงสุดละ Black Market นี่ไง Pink Underground โอ้ย มียกขึ้นมาด้วย โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราจะเอาน้องยาเอะคันนี้ไปให้ตำรวจไล่นะครับผม ไม่ใช่หาตังค์แล้วนะ ถ้าเป็นไรเดนคันแรกจะหาตังค์ ไอ้นี่จะให้ตำรวจไล่ จัดไป เออ ติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร อืม โอ้โห น้องมิโกะ ดูน้องมิโกะดิ ดูน้องมิโกะดิ ไป เสียงดังไปไหมเนี่ย เออ ไม่เป็นไร หาตำรวจ อื้อหือ อย่าเพิ่งชน อย่าเพิ่งชน เดี๋ยวจอดก่อน จอดก่อน อุ้ย ดูภายนอกดิ ดูก่อนว่าตำรวจเอ้ย อยู่ข้างหน้าเรานี่ไง ไป ต้องไปล่ มัน ชน นี่ มาแล้ว กับกระตุกเลย
I've lost visual on the subject vehicle.
Looks like someone lost our target. Get in there and find that car.
ไม่มีใครเห็นหรอ โอ้รถเร็วเกิน ไม่มีใครเห็น มาแล้ว ตุ้ม มาแล้ว ไงข้างหลังเรา
I found the fool. Back in action.
ซิกแซกซิกแซกนี่เป็นไงซิกแซก
Shit, I can't see him anymore.
อ่ารอดอีกแล้วเหรอ
Check everywhere.
เดี๋ยวไปหาตรงที่มีตำรวจเยอะๆก่อน หมื่นสี่เองเหรอ อืมไปหาแข่งก็ได้ว่า สี่พัน โอ้โห ห้าพัน สองหมื่น fast travel ได้ไหม ไม่ได้
Chasing our tails here. Pursuit's over.
Guess we aren't gonna catch this one. Damn.
เฮ้ยตำรวจอยู่ใกล้ๆเอง โอ้ย ผมขอลดเสียงแบบ ล่อตำรวจเลยละกัน ไม่แข่งแล้ว มาดีมาดี มาเลยครับ มาเลย มาเลย โอ้ อืม
Control, I've got a visual on that driver from before. Let's take another crack at stopping him.
เอามันจะหยุด มันจะไม่ทันเออ
Picked up the chase from before. Now let's end it the correct way.
เอา
I want that driver found. No excuses.
หลุดอีกแล้ว อะไรอ่ะ ก็ยังสวยอยู่นะ โอ้ มาแล้ว เออ เออ มาดี มาดี
I spotted the suspect.
เอ้า
Can't see the car or driver. I got nothing.
That driver's gotta be nearby. Get looking.
โอ้อันนี้ดิฟนี่ว่า ไม่ ป่วนเมือง ป่วนเมือง
Hey, anybody else got eyes on the subject? I can't see.
เอายาเอะมาป่วนเมือง
Keep your eyes open. Suspect is still out there.
โอเค ไปแข่งก็ได้ มันไม่เจอแล้ว
Terminating the pursuit, you guys gotta do better than this.
Ah, shit.
ไป
Everyone could just listen to my advice for once.
อุ้ย
I'm getting fed up with this.
อ้าว แต่ก็เจอที่นี่ตำรวจนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว พุ่งใส่เต็มแรง จะต้องหาปั๊มน้ำมันสัก ไฟ แข่งก็ไม่ได้แข่ง เราต้องกลับไปหา ชนคันนี้น่าจะ ตุ้ม บินอีก โอ้ slow motion เอือ ดาว
Either this suspect is an identical twin, or they're gearing up for another
นี่
Got a visual on the suspect.
มา เอ้า
Bad news. The driver may... Got a lock on target. Our car's... Suspect's car is in sight.
มาแล้ว รถเรามันแรง
Could really use an extra hand out here.
Souped up units are inbound.
โอ้โห เฉียดฉิว เยอะๆ มาเยอะๆ ชอบ เออ เอ อ
Nobody said this is gonna be a fair fight.
ต้องหาปั๊มน้ำมัน หาปั๊มน้ำมัน ไงปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า ซ่อมปึ๊บปึ๊บไปแล้ว อ่ะพร้อม
Let me know if you guys hear a couple tires go pop down the road.
All right. This patrol car doesn't have enough horsepower to keep up.
มา มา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  จะพาไปเล่น โอ้ นี่เขาเรียกว่าเลี้ยวหักศอกอะไรก็ไม่รู้ ไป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  โว้ เฮ้ย ทางนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ เฮ้ยได้เหมือนกัน
I've located that loser.
ไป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 
I got a good view of the driver.
นี่ไปอีกทางไปอีกทาง
These roads are the perfect place to set up spikes. So we're doing it.
นี่ อุ๊ย
I'll be by my mangled patrol car by the side of the road if anyone needs me.
เออ อุ๊ย มา มา มาอีก
I'm here to finish the work you can't.
นี่ทักษะการเข้าโค้ง ไปแล้ว
Do I have to do everything myself? Send some extra hunters.
โอ้โห ดิฟ อุ้ย
Additional units are en route to your position.
ทำ quest อันนี้ไปด้วยเลยละกันไอโอ้โห อย่างเซียน มาแล้ว เราต้องไปหาที่โดด มาดีมาดี
Subject is traveling too fast to follow. I'll try to intercept him elsewhere.
โอ้โหเข้าโค้ง อ้าว ไม่ทันว่ะ เก็บทุกอย่างครับ เก็บทุกอย่างก่อน อุ๊ย มาแล้ว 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 ดิบ ดิบ
There's only a few of us left. Send out any spare units you can.
Superior pursuit units incoming.
โอ้โห นิดเดียว
Got eyes on the car again.
โอ้โห อื้อหือ แลมโบเนี่ยเอามาแต่งแบบยังไงก็สวย นี่ไงที่โดด อืม เออ
Ah, Subject in sight.
โหตามมาแล้ว นี่ อุ้ย อุ้ย กลับถนนดีกว่า อุ้ย นี่เราขึ้นได้ เอามีที่โดดอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย โอ้เกือบ
Control suspect vehicles located.
อี ไง
I found our target again. I have visual on the subject's car. We're gonna need more officers out here to maintain control of this shit. Ah, I see him again.
เอื้อ ขอเยอะๆขอเยอะๆ เอาโดดอีกโดด อีก
I've got a crew dropping spikes on the road up ahead.
โดดอีก
Okay, got it. Damn it, my car's a total wreck. I lost it now.
ไป
Hey, they're right here.
ตามมาเป็นเบือ
Upgrades have arrived. Let's see if this can put a stop to them.
สูตรเดิมสูตร เดิม
My vehicle's taking too many hits tonight. It's not rolling anymore. Control, I've got the suspect in view.
นี่มันออฟโรด โอ้ชิบหายแล้วไปได้ครับไปได้ นี่
Trying a pit.
อุ้ยอุ้ย มีโกะหมุนโกะหมุน <laughs> ไปแล้ว มิโกะหมุนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยซิกแซกซิกแซก
If there are any units standing around, get them over here.
อือหือ
I've got eyes on those wheels again.
อ่า
seven ten, ready to take them out.
สามร้อย หกสิบ
Save you the trouble of setting up the spike strip yourself.
เออ เออ
Now
ฮะ
Get out there and find that damn car.
รอดเหรอ โอ้ นี่มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่กระโดด นี่ไงบ้านใกล้ๆเราเนี่ย เดี๋ยวนะ บ้านอยู่ใกล้ๆเราแล้วทำไมเรามาร์กไม่ได้
You got owned. You actually chasing them?
Copy, Control.
และไอ้นกเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มา เฮ้ย ตำรวจ โอ้ย รีบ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  นี่ไงบ้าน โอ้โห น้องมิโกะหมุนไปรอบนึง ได้กลับบ้านทางลัดเลย ก็ลงได้นะ โอเค ผลประกอบการวันนี้ ก็ได้อยู่นะ ไป
That looked like fun.
โอ้ โหสภาพรถ
Nice work.
โอ้ย ได้คูณห้าอยู่ โอเค วันนี้จิตแจ่มใส โอเค
Hey, park it up. Take a load off.
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบ หรือไม่ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมไปละ บายบายบาย แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
Ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us.